โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะส่งน็อตไปให้นะครับ ก็คือจะมีน็อตตัวหนอนฝั่งไม้ น็อต M8 น็อต M8 ตัวนี้เป็น Tree nut M8 นะครับ ตัวนี้เป็นน็อตเกลียวน็อต stud ที่ถอดออกมาจากเก้าอี้ barber คาวบอยเลยนะก็ตัวนี้จะส่งไปให้1ตัวนะครับ ก็เอาไปใส่ มานี่ผมลองให้แล้ว มันเป็นน็อต M8 นะครับ อันนี้น็อต M8 อันนี้ก็ M8 เหมือนกัน แต่ว่าเป็นตัวหนอน อันนี้เป็นตัวหนอน แป๊บนึงนะ โอเค ใส่ได้ ใส่ได้ปกตินะ ที่จริงมันใส่อีกฝั่งหนึ่งใส่อีกฝั่งหนึ่ง โอเค ใส่ได้ทั้งสองนะครับ โอเค ตัวนี้ น็อต Tree nut เนี่ย การใช้งานที่มันมีเกลียวเนี่ย ก็คือมันจะใช้ค้อนตอกแล้วไปยึดกับเนื้อไม้ หมายความว่าตรงนี้เราเจาะรูให้มันขนาด เท่ากับ รูน็อตเนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้ค้อนตอกลงไป ตัวนี้มันจะยึดกับเนื้อไม้นะ แต่ถ้าเนื้อไม้มันไม่มีมันหายไปแล้ว มันจะยึดไม่ได้ นะครับ หรือไม่งั้นต้อง เขาเรียกไง ไป เสริมไม้เข้า ส่วนตัวหนอน สังเกตครับจะเป็นเกลียว การใช้งานคือมันจะเป็นข้างในจะเป็นหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมข้างในหมายความว่า เราขันเข้าไปถ้ามันมีเนื้อไม้เราก็ขันเข้าไป ยึดได้ ขันเข้าไปยึดได้ยึดเนื้อไม้ได้ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวหนอนขันเข้าไป แต่ทีนี้ ไม่มั่นใจว่าเนื้อไม้ของอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์มัน ของเก้าอี้มันเหลือเยอะไหมนะครับ ก็ จะส่งตัวนี้ไปให้ด้วยเป็นกาว AB ก็คือกาวอีพ็อกซี่ผสมกัน ผสมกาวในอัตราส่วน1 ต่อ 1ในอัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับ ผสมกาวแล้วก็ อาจจะพอกตรงนี้แล้วขันเข้าไปเพื่อความแน่นไอ้ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้ก็ถ้าไม่มีเนื้อไม้ก็ ต้องดูวิธีต้องหาวิธี DIY แต่ก็ผมก็จะแถมตัวนี้ไปให้ก็คือกาวอีพ็อกซี่เหมือนกันกาว AB เหมือนกันแต่จะเป็นแบบว่าดินน้ำมัน ก็อาจจะมาใช้พอกตรงนี้ให้มันแน่นขึ้น หรือว่าพอกตัวนี้ นะครับก็ไปดูหน้างานว่าจะเลือกใช้ตัวไหนก็จะมีแถมตัวนี้ไปให้ อย่างละคู่ก็อย่างละ2ตัว ตัวนี้2ตัว แล้วก็ ตัวนี้2ตัว ก็เอาไว้เป็นอะไรเราแถมเข้าไปให้เลย โอเค ครับผม